ผสมระหว่างข้าวญี่ปุ่นที่เป็นเมล็ดสั้นป้อมกับข้าวไทยที่เป็นเมล็ดข้าวเรียวแล้วก็ยาวที่ทางบริษัทส่งเสริมให้กับเกษตรกรปลูกนำมาส่งให้กับบริษัทบริษัทรับซื้อแล้วก็แปรรูปเป็นข้าวสารแล้วก็ส่งเข้ากับร้านอาหารฟูจิทั่วประเทศ ครับสำหรับงานวิจัยนี้ก็คือชื่อโครงการคือการปรับปรุงพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นหรือว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่าเป็นข้าวเมล็ดสั้นป้อมก็ได้นะครับผมเมื่อปี 2558 ทางบริษัทธนาอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดได้มาปรึกษากับทางคณะเกษตรกำแพงแสนว่าอยากจะได้ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นพันธุ์ใหม่เป็นของบริษัทเองเราก็ถามถึงปัญหาว่าเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือข้าวญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่แค่ 2,000 ของกรมการข้าวก็คือกวก.1 กับกวก.2 ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะทางคุณภาพการหุงต้มทางบริษัทก็เลยบอกว่ามีทางไหนบ้างที่จะมาช่วยปรับปรุงคุณภาพการหุงต้มให้กับบริษัทได้บ้างนะครับเพราะว่าบริษัทธนาอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปเนี่ยจริงๆแล้วบริษัทลูกก็คือทำร้านอาหารหลายหลาย chain มากนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทฟูจิเรสตอรองหรือว่าโคโค่อิชิบัญญานี้ไอเดียตรงนี้มันก็เกิดขึ้นมาว่าแล้วเราจะปรับปรุงพันธุ์ได้ยังไงในเมื่อเขาต้องการอากาศหนาวเย็นซึ่งพอมาปลูกในประเทศไทยแล้วเนี่ยก็จะทำให้การเจริญเติบโตไม่ดีเราก็เลยเริ่มโปรเจกต์จากเรื่องของการคิดว่าเราจะเอาข้าวญี่ปุ่นของกรมการข้าวนี่แหละนะครับกวก.1 กับกวก.2 เป็นตัวพ่ออีกพันธุ์หนึ่งที่เราจะใช้พันธุ์อะไรกันดีมาลงตัวที่ว่าเราใช้ข้าวไทยของเรานี่แหละนะครับเพราะว่าประโยชน์ของข้าวไทยก็คือเขาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยได้แล้วเราเอาคุณภาพการหุงต้มของข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นตัวผสมพันธุ์กันเราก็จะได้ประชากรหลากหลายมากเลยจากการผสมระหว่างข้าวญี่ปุ่นที่เป็นเมล็ดสั้นป้อมกับข้าวไทยที่เป็นเมล็ดข้าวเรียวแล้วก็ยาวเราก็สามารถได้ประชากรที่มีลักษณะเมล็ดสั้นป้อมเหมือนตัวข้าวญี่ปุ่นแล้วเราก็คัดเลือกเรื่อยๆมาโดยวิธีการที่เรียกว่า pedigree selection นะครับหรือการจดประวัติทำมาเรื่อยๆจนถึง ช่วงรุ่นที่ 8 ช่วงรุ่นที่ 9 เราใช้ข้าวไทยเนี่ยมีปทุมธานี 1 มีพันธุ์ปิ่นเกษตรบวก 4 ของศูนย์วิจัยข้าวกำแพงแสนจนสุดท้ายเนี่ยนะครับในประมาณปี 2564 เราได้มาพันธุ์หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นที่มีเมล็ดสั้นป้อมแล้วก็มีสีม่วงสายพันธุ์เนี่ยเราได้มาจากการผสมระหว่างกวก.2 นะครับผสมกับพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ของท่านอาจารย์อภิชาติแล้วก็ได้เมล็ดออกมาเป็นสั้นป้อมสีม่วงนะครับตัวนี้เราทดสอบมาประมาณถึงช่วงที่ 9 แล้วเราก็เลยเอาไปขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชเราตั้งชื่อว่าเป็น ฟูจิมุราซากินะครับซึ่งคำว่ามุราซากิก็คือสีม่วงนะเป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ได้เอาเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นก็คือร้านฟูจิเรสตอรองนะครับถ้าท่าน ผู้ชมที่เข้าไปในร้านฟูจิและสลองเปิดเมนูก็จะเห็นว่ามีพันธุ์ข้าวสีม่วงอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวแรกนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับบริษัทธนากรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดร่วมกันทำมา แล้วก็ได้เป็นพันธุ์ที่ 1 หลังจากนั้นปีถัดมานะครับ เราก็มีการยืนยันสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นสีม่วง ที่เป็นเมล็ดสีขาว นะครับซึ่งเป็นตลาดทั่วๆไปของข้าวญี่ปุ่นอยู่แล้ว เราสามารถ confirm และยืนยันสายพันธุ์ได้ประมาณ 4 สายพันธุ์ ซึ่ง 4 สายพันธุ์เนี่ยเราก็ ทำการบันทึกข้อมูลเก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็เอาไปขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชใหม่ มีพันธุ์ Aroma Beauty นะครับ Aroma Green นะครับสองพันธุ์นี้มีคำว่า Aroma อยู่ นั่นหมายความว่ามันมีกลิ่นหอมมะลินะครับเข้าไปอยู่ในข้าวญี่ปุ่นเมล็ดสั้นเรียบร้อยแล้ว อีก 2 พันธุ์ก็คือยูเมะนิชิกิพันธุ์ที่มีศักยภาพนะครับที่สามารถนำไปต่อยอดเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นได้นะครับเพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับในร้านอาหารฟูจิเรสตอรองเนี่ยก็คือพันธุ์ยูเมะฮิคารินะครับซึ่งเนื่องจากว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยสูงนะครับแล้วก็ลักษณะเมล็ดใส รูปร่างใกล้เคียงกับข้าวญี่ปุ่นที่มาจากประเทศญี่ปุ่นก็คือโคชิฮิคาริเลย แล้วก็คุณภาพการหุงต้มนะครับเราไปทดสอบคุณภาพการหุงต้มโดยให้เชฟของบริษัทธนากรุ๊ปเนี่ยทดสอบโดยทดสอบแบบ blind test นะครับคือไม่ให้ทราบว่ามีพันธุ์อะไรบ้างอยู่ในตัวอย่างนั้น ผลปรากฏว่า ไอพันธุ์ยูเมะฮิคาริตัวนี้นะครับก็ได้คะแนน อันดับหนึ่งหลังจากนั้นมาทางบริษัทก็เริ่มขยายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นแปลงขยายเมล็ดพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยนำไปปลูกนะครับในลักษณะของลูกไร่ นะครับและในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับพันธุ์ยูเมะฮิคารินะครับก็เป็นพันธุ์ข้าวนะครับที่ทางบริษัท ได้นำมาส่งเสริมให้กับเกษตรกรปลูกนะครับนำเข้าเกษตรกรนำมาส่งให้กับบริษัทบริษัทรับซื้อ แล้วก็แปรรูปเป็นข้าวสาร แล้วก็ส่งเข้ากับ ร้านอาหารฟูจิทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของอีกพันหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเราทำมาทั้งหมดน่าจะประมาณ 8-9 ปีนะถึงจะได้ 5,000 นี้มานะครับและอีกอันนึงที่ต้องขอบคุณบริษัทก็คือ แปลงข้างหลังนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังเป็น background ผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นแปลงทดลองตั้งแต่แรกเลยนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ปลูกข้าวญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยหลักๆก็คือภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงรายก็จะเป็นจังหวัดที่เป็นตัวพื้นที่หลักนะครับในการปลูกข้าวญี่ปุ่นเพื่อขายเข้าสู่ตลาด ข้าวญี่ปุ่นต่อไป 5,000 ที่เราปลูกตอนนี้เนี่ยเราไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วตอนนี้ผลผลิตได้อยู่ประมาณ 900 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับซึ่งสูงมากในข้าวญี่ปุ่น เพราะว่าข้าวไทยในเขตภาคกลางที่ทำค่าเฉลี่ยมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 700 กิโลกรัมต่อไร่นะครับก็ถือว่า เราทำผลผลิตในเขตนี้ได้สูงมาก แต่ว่าถ้าปลูกนาปีก็อาจจะอยู่ประมาณ 800 ถึง 900 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวม่วงเนี่ยเราจะปลูกเฉพาะนาปี เพราะว่าสีม่วงที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเราต้องการสีม่วงเข้ม เพราะว่าต้องการสารแอนโทไซยานินที่สูงนะครับการปลูกนาปังแล้วก็ระยะออกรวงหรือสร้างเมล็ดในฤดูร้อนก็คือประมาณกุมภามีนาเนี่ยมันจะทำให้สีของสีม่วงเนี่ยจางลง นะครับเพราะฉะนั้นทางบริษัทก็เลยส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกขยาย ในฤดูนาปีเท่านั้นนะครับเพื่อจะได้สีของเมล็ดที่สวยแล้วก็เข้มมาก แล้วก็มีประโยชน์ทางสารอาหารด้วยนะครับ
บริษัทของธนากรุ๊ปนะครับเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2552 นะครับแล้วก็ทำการปลูกข้าวญี่ปุ่นนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายพอเราได้รับพันธุ์มาจากกรมการข้าวนะครับก็คือกวก.1 และก็กวก.2 นะครับพอถึงปี 2555 ของเราอะครับพันธุ์ที่เรา ได้มาใช้จากกรมการข้าวเริ่มมีปัญหาเรื่องคุณภาพครับแล้วก็ปัญหาการหุงต้มเมล็ด ยืดครับและในปี 2558 ครับทางผู้บริหารก็ได้ทำการปรึกษาครับเพื่อพัฒนาพันธุ์ร่วมกับทางม.เกษตรศาสตร์นะครับกำแพงแสนครับแล้วก็เพื่อทำการคัดพันธุ์ตั้งแต่ทำพันธุ์คัดพันธุ์หลักแล้วก็พันธุ์ขยายครับโดยที่ทางอาจารย์ธเนศนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับคอยแนะนำเรื่องการคัดพันธุ์แล้วก็ทำให้เมล็ดข้าวญี่ปุ่นนะครับได้พันธุ์ที่ มีคุณภาพนะครับพอเราไปส่งเสริมให้เกษตรกรครับตอนนี้นะครับของเรามีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 7,000 ไร่นะครับต่อปีนะครับแล้วก็เราก็สามารถส่งข้าวให้กับฟูจิได้ข้าวต้นนะครับ ปีละประมาณ 1,000 ตัน เดือนหนึ่งเราจะใช้อยู่ประมาณ 80 ตันครับต่อเดือนต่อ 1 เดือนนะครับเรื่องเชื้อเรื่องโรคและแมลงนะครับตอนนี้พันธุ์ที่เราปรับปรุงก็จะมีความต้านทานในโรคใบไหม้นะครับคือจะเป็นปัญหาหลักของข้าวญี่ปุ่นเลยครับเพราะว่าข้าวญี่ปุ่นคือหลักๆก็จะมีโรคใบไหม้นะครับแล้วก็เพลี้ยกระโดดของเราก็จะเอาผสมระหว่างญี่ปุ่นกับข้าวไทยนะครับก็จะมีบางพันธุ์ที่มียีนที่ต้านทานทั้งโรคใบไหม้แล้วก็เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับส่วนของเกษตรกรนะครับก็ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับก็คือ พันธุ์ที่เราใช้ปัจจุบันจะต้นจะเตี้ยกว่าต้นที่เราใช้แต่ว่ามันจะไม่มีปัญหาเรื่องการ ล้มครับช่วงฤดูนาฝนนะครับเรื่องโดนพายุแล้วก็น้ำท่วมนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาครับลูกไร่ของเราครับหนึ่งฤดูกาลจะอยู่ที่ประมาณ500ครับ500 คนต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับก็จะปลูกอยู่ที่ฤดูกาลละประมาณ 3,000 ถึง 3,500 ไร่ครับและของเราก็จะมีการคัดเมล็ดพันธุ์ เองครับทำเมล็ดพันธุ์ก็จะมีทางม.เกษตรครับกำแพงแสนเป็นที่ปรึกษาครับ แล้วก็ช่วงถึงแม้ว่าตอนนี้โครงการเราจะเสร็จสมบูรณ์ไปละแต่ก็ยังมีปรึกษาเรื่องวิธีการเรื่องโรคเรื่องแมลงครับทางอาจารย์ธเนศก็ยังให้เป็นที่ปรึกษาอยู่ครับเรื่องร้านอาหารนะครับตอนนี้ ของเราอ่ะครับพอได้พันธุ์ใหม่นะครับพันธุ์ใหม่ก็จะเพราะว่าของเรามันจะมีความนุ่มกว่าเดิมกว่าพันธุ์เดิมนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เข้าต้นปกติพันธุ์เดิมจะอยู่ที่ประมาณ 28 ถึง 30 พอได้พันธุ์ใหม่เข้ามาเราก็จะอยู่ที่ 38 ถึง 45 แล้วก็เรื่องข้าวท้องไข่ก็จะน้อยครับการแตกหักก็จะไม่ค่อยมีครับตัวนี้นะครับถือว่าพันธุ์นี้ก็ ใช้ได้ครับความร่วมมือกับทางมหาลัยนะครับตอนที่ เข้ามาเริ่มแรกๆนะครับบริษัทติดปัญหาที่มีปัญหาหลักๆเลยก็คือว่าข้าวที่เราปลูกครับจะปนเมล็ดยาวก็ทางอาจารย์ทางมหาลัยนะครับก็แนะนำว่าเราต้องเริ่มใหม่เลยก็คือคัดตั้งแต่ต้นเล็กๆครับปลูกติดรวงแค่ประมาณ1ต้นนะครับจะติดรวงประมาณ 4-5 เมล็ดแล้วก็ค่อยพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ ปรับสภาพ ครับพื้นที่ให้อยู่ได้ให้ข้าวสามารถพัฒนาพันธุ์เองได้ครับใช้เวลาอยู่ที่ 4 ปี ครับถึงจะเริ่มจับจุดว่าต้องได้ตัวนี้แล้วนะตรงนี้นะครับแต่ละสายพันธุ์นะครับตอนนี้ครับของเราจะเป็นของบริษัทธนากรุ๊ปนะครับ ที่ทำผลิตข้าวเมล็ดพันธุ์ฟูจิฮิคาริที่ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็จะไปที่ร้านฟูจิภัตตาคารอาหารฟูจิทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะมีทั้งโคโค่ครับส่วนอายุการเก็บเกี่ยวของนาปีนะครับนาปีจะอยู่ที่ประมาณ120วันนะครับส่วนนาปังจะอยู่ที่ประมาณ100วันครับก็จะ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะสั้นลงมาครับผลตอบรับจากเกษตรกรนะครับจากพันธุ์เดิมนะครับทั้งผู้บริโภคนะครับคือพันธุ์เดิมอ่ะที่ถ้าเราไปหุงต้มถ้าเป็นพันธุ์เดิมก็คือกวก1กับกวก2นะครับที่เราใช้ก็จะมีปัญหาเรื่องการแตกหักแล้วก็พอหุงต้มไปก็เป็นเมล็ดยืดนะครับแล้วก็จะไม่มีความเหนียวนุ่มครับ แต่พอเราทำของฟูจิฮิคาริก็จะมีทั้งเหนียวนุ่มแล้วก็เมล็ดก็จะไม่ยืดก็จะเป็นเมล็ดป้อมนะครับส่วนของลูกไร่ที่ทางข้าวพันธุ์นี้ครับก็คืออย่างที่บอกว่าต้านทานโรคก็คือใบไหม้นี่จะเป็นปัญหาหลักของเกษตรกรเลยครับพอข้าวเริ่มออกรวง ก็จะเป็นใบไหม้ที่คอรวงบางเกษตรกรนี่ก็เป็นพันธุ์เดิมครับก็จะได้ผลผลิตประมาณ 300-400 ไม่คุ้มกับการลงทุนครับแต่พอเราปรับปรุงพันธุ์นี้ได้ก็พันธุ์นี้เสร็จก็เริ่มมีการต้านทานโรคแล้วก็ผลตอบรับของเกษตรกรก็คือ เรื่องยิวครับเปอร์เซ็นต์1ไร่ของเราตอนนี้เราประกันอยู่ที่1ตันละ 13,500 บาทครับ ถ้าเราได้ไร่ละ1ตันก็จะได้อยู่ตันละไร่ละประมาณ ตัน3ก็ดีกว่าที่เราทำข้าวไทยนะครับข้าวไทยก็ไร่ละราคาที่ยืนพื้นอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตันละ 8,000 บาทครับแต่พอเรามาทำข้าวญี่ปุ่นร่วมกับทางบริษัทครับก็จะได้ไร่ละประมาณ 13,000 ก็เกษตรกรก็จะมีรายได้ส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณไร่ละประมาณ 4-5,000 ครับส่วนแนวทางในอนาคตนะครับ ก็ทางบริษัทตอนนี้ก็เริ่มมา2สายพันธุ์แล้วครับแล้วก็ถ้าสายพันธุ์ที่3ถ้าเริ่มออกมาก็จะให้ทาง ทางม.เกษตรครับช่วยดูเรื่องโรคและแมลงเพราะว่าข้าวญี่ปุ่นมันจะเป็นข้าวมันไม่ใช่ข้าวท้องถิ่นนะครับจะเป็นข้าวนำไอพันธุ์นำข้าวอย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหาบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องโรคและแมลงที่มันไม่ค่อยต้านทานก็จะให้ทางม.เกษตรครับช่วยแนะนำในอนาคตดีครับ
ในอนาคตตอนนี้เนี่ยหลังจากเราจบโครงการไปแล้วเนี่ยนะครับเราจบโครงการเมื่อปีที่แล้วนะครับก็จะยังมีประชากรบางสายพันธุ์ที่เรายังดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่วิจัยของบริษัทเนี่ยได้มาเรียนรู้กับเรา 10 ปีแล้วเขาสามารถทำกันเองได้ละเราเป็นแค่ที่ปรึกษานะครับตอนนี้ก็จะมีอีกคู่ผสมหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ในแปลงนะครับซึ่งตัวนี้ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีเหมือนกันเพราะว่าที่สุดของญี่ปุ่นผสมที่สุดของไทยนะครับพ่อก็คือโคชิฮิการิซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวจากญี่ปุ่นที่ คนญี่ปุ่นนิยมรับประทานที่สุดอีกฝั่งหนึ่งเป็นข้าวไทยเราใช้ ขาวดอกมะลิ105นะครับซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของประเทศไทยณปัจจุบันนะครับมาผสมพันธุ์กันตอนนี้ออกมาในช่วงที่8แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะทรงต้นลักษณะผลผลิตดูแล้วน่าจะไปได้ต่อนะครับก็รอติดตามลองดูต่อไปนะครับว่าสายพันธุ์ที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะสามารถ เข้าสู่ตลาดอาหารญี่ปุ่นได้หรือไม่นะครับ